ជំរាបសួរបងប្អូនទាំងអស់គ្នាថ្ងៃនេះខ្ញុំនឹងមកនិយាយអំពីរឿងบุญจารีตตลปัตรสมัย สวัสดีค่ะเพื่อนๆทั้งปวงผู้ติดตามอภิญญาร้อยแปด แห่งความเนียนมานโอฬารริก ในหัวข้อชุดความคิดที่เกี่ยวกับ จารีตสมัยในดนตรีเขมร จริงๆแล้วดิฉันเองเนี่ยได้ตัดคลิปที่เกี่ยวกับสิ่งที่สูญหายไปในเรื่องของสงกรานต์ที่มาเป็นการอภิวัตของกัมพูชายุคใหม่ ในการเรียกใช้ชื่อแทนคำว่าบุญโจชนำทำไมซึ่งเป็นเทศกาลที่สำคัญมากของกัมพูชา มาเป็นร้อยปีอะค่ะ แต่ทีนี้ความที่ดิฉันสนใจในเรื่องที่เกิดเหตุอะไรขึ้นทำไมถึงสังคมกัมพูชาจึงเปลี่ยนไปเช่นนี้ ขณะเดียวกันดิฉันก็ได้ค้นพบว่าสิ่งสำคัญของบุญโจชนำทำไมนั้นนอกจากจะเป็น ประเพณีดั้งเดิมของชาวเขมรแล้วเนี่ยมันสอดแทรกไปด้วยเรื่อง ศิลปะการไล่รำของดนตรีพื้นบ้านของชาวเขมรที่ ดำเนินต่อๆกันมาและในความสอดแทรกเหล่านั้นเนี่ยมันก็มีการรำชนิดหนึ่งที่ดิฉันคิดว่าน่าจะมีส่วนเกี่ยวข้องกับ ศิลปะพื้นบ้านทางอีสานใต้ของเราหรือว่าเป็น ส่วนหนึ่งของจริตประเพณีแบบละครเร่หรือว่าการรำเร่ในสมัยหนึ่ง ซึ่งมีมาตั้งแต่ยุคอินโดจีนในช่วงที่เกิดสงครามโลกครั้งที่สองด้วยจากการพบว่ามี คณะแสดงการรำโทนเนี่ยนะคะเกิดขึ้นในพนมเปญและเป็นดนตรีที่สงวนไว้แต่เฉพาะ ชาวไทยกลุ่มหนึ่งเท่านั้นซึ่งในชาวไทยกลุ่มนี้เนี่ย ก็อาจจะเป็นคณะละครเร่หรือเป็นคณะไปเปิดวิกการแสดงรวมทั้งมันเป็นเรื่องของการทำมาหากินในยุคอินโดจีนและสงครามโลกครั้งที่สองซึ่งจะผัวพันอะไรในบางอย่างที่จะขอกล่าวไว้คลิปต่อๆไปว่าความผัวพันนั้นเกิดขึ้นโดยฉันใด คือต้องเข้าใจนะคะว่าเมื่อสังคมกัมพูชาในขณะนั้นเป็นสังคมของกองทัพและสังคมกึ่งสงครามเนี่ยก็จะมีคณะบริการของละครเร่ต่างๆหรือคณะการแสดงที่ทำมาหากินด้านความบันเทิงเนี่ยเกิดขึ้นขณะเดียวกันชาวพื้นเมืองของเขาหมายถึงชาวเขมรเองก็ไม่เปิดการแสดงหรือบริการเช่นนี้นะคะ แต่อย่างไรก็ตามเนี่ยเอกสารเหล่านี้มันมีอยู่น้อยมากแต่ทำไมดิฉันถึงนำมาพูดถึงเกี่ยวข้องกับบุญโจชนำทำไมของเขมรที่กำลังจะหายไปและมีสงกรานต์ของไทยกำลังจะเข้าไปทดแทนหรือไม่สะเอ้ยอันนี้ดิฉันคิดว่ามันเป็นเรื่องของการ cross culture กันไปมานะคะระหว่างวัฒนธรรมบางอย่างที่สูญหายไป ในเขมรและวัฒนธรรมบางอย่างที่เขมรรับไป จากไทยแล้วก็ในขณะเดียวกันเมื่อย้อนไปผ่านไป แปดสิบ ปีหรือว่า หนึ่งร้อย ปีผ่านมาเขมรก็กำลังจะกลับมารับวัฒนธรรมแบบใหม่หลังยุคโมเดิร์นของไทยเข้าไปอีก อันนี้เป็นความ ริเริ่มทางความคิดที่ซับซ้อนและดิฉันก็กำลังจะขอกล่าวไว้เป็นแค่การเกริ่นเท่านั้นแต่เราจะกลับไปคุยกันถึงเรื่องเหตุใดทำไมสงกรานต์ของไทยในยุคปัจจุบันจึงเข้าไปมีอิทธิพลในกัมพูชาแล้วก่อนหน้านั้นกัมพูชาเขาไม่มีอะไรเลยเหรอหรือมีแล้วแล้วเป็นอย่างไรโดยเฉพาะบุญโจชนำทำไม มันให้คุณค่าอะไรในสังคมเขมรบ้าง สุดท้ายเราได้เห็นการปกครองแบบระบอบพรรคเดียวของกัมพูชาในปัจจุบันมันได้เข้าไปยึดตีทุนเล็กทุนน้อยจนกระจัดกระจายไปหมดแล้วมองไม่เห็นถึงการที่จะหลอมรวมเป็นวัฒนธรรมอันหลากหลายอย่างที่เราเคยเห็นอยู่ในบุญโจชนำทำไมของเขมรในอดีตโดยเฉพาะยุค เก้าสิบ ที่มันเพิ่งจะกลับมามีสีสัน
คือยึดตีทุนเล็กทุนน้อยที่เขาเคยมี แล้วเขาเคยสร้างสรรค์งานดีๆขึ้นมา พอใครมันสร้างสรรค์งานดีๆขึ้นมาคุณแม่งก็ตีตีตี ทุกวันนี้สาเหตุที่บุญโจชนำทำไมของกัมพูชาไปไม่รอดไปแล้วไม่มีสีสัน คือกัมพูชาเวลาเขามีโจชนำทำไมเนี่ยเขาไม่ต่างจากอินเดียที่ตอนมีเทศกาลทิวาลีหรือว่าเทศกาลบาสีไม่ต่างกันเลย เพราะเขาจะมีลักษณะแบบเตรียมตัวที่จะเข้าสู่เทศกาลอย่างสุดลิ่มทิ่มประตูอ่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยวงการเพลงของเขาอะพอมีนาเนี่ยเขาเริ่มจะปล่อยของกันละ เริ่มจะแบบทำดนตรีใหม่ๆออกมา สร้างสรรค์ผลงานแข่งขันกันในตลาดมากมาย แล้วดนตรีเหล่านั้นเนี่ยก็เป็นดนตรีที่ เพื่อความบันเทิง เพื่อความเป็นชาวบ้านมากๆเลย
ขนาดนักร้องไทยที่ร้องเพลงด้วยภาษาเขมรก็ยังสามารถไปหากินร้องเพลง on tour ในสหรัฐเป็นปีๆ เพราะอานิสงส์ของบุญโจชนำทำไมที่มันฝังรากอยู่ในการเสพวัฒนธรรมทางจารีตของเขา
เพราะว่าเขามีจริตของความเป็นบุญโจชนำทำไมแบบสูงมาก เป็นเดือนๆเลยของช่วงเทศกาลปีใหม่ คุณไม่ต้องทำอะไร คุณแม่งร้องรำทำเพลงอย่างเดียว อินเดียที่แม่งว่าเต้นสุดๆแล้วเนี่ย เขมรเมื่อสิบยี่สิบปีก่อนเนี่ย ของเขาเขาจะมีจังหวะสำหรับใช้เต้นใช้รำเฉพาะโจชนำทำไม
ในยุคหนึ่งพอเพลงไทยออกอะไรมา ก็ไปแปลงเนื้อส่งให้เปรียบสวัสดิ์กลายเป็นเจ้าพ่อก๊อปปี้ cover เพลงไทยมาตั้งแต่ยุค เก้าสิบ และดังมาจนทุกวันนี้ ส่วนบริษัทเล็กๆที่ไปเสาะหานักร้องเก่งๆจนทำเพลงออกมาดังระเบิด คนพวกนี้จะถูกบีบให้ต้องปิดกิจการของตัวด้วยนักร้องที่ตัวเองทำสัญญาเนี่ยก็ไปพึ่งพากับระบอบของบองทมท้ายที่สุดการถูกบีบให้ทำธุรกิจที่มันมีการเมืองแอบแฝงอ่ะก็ทำให้คนเหล่านี้ไปต่อไม่ได้ แล้วบริษัทที่ได้ประโยชน์ก็คือเป็นบริษัทที่มีนอมินีของบองทมนั่งบริหาร ฮุบธุรกิจที่ไม่ต้องแข่งขันกับใครในประเทศของตัวเองเกือบทั้งหมด
อื กาแล็กซี่แล้วก็จบเลยอ่านึกออกไหม กาแล็กซี่คือบริษัทล่าสุดของเขา พอมันมีงานอะไรที่มันเป็นงานอีเวนต์ของชาติของบ้านของเมืองก็จะมีบริษัทเนี่ยได้งานได้งานได้งาน แล้วมันไม่มีบริษัทเล็กบริษัทน้อยอะไรขึ้นมาเลย เพราะฉะนั้นสงกรานต์เมื่อไม่กี่ปีมาเนี่ยที่ฉันมองไปปุ๊บเฮ้ย ทำไมมันจืดชืดอย่างนี้วะเขมรเอ้ยเธอไม่มีอะไรที่แบบแดนกันแม่งทั้งวันเลยนะถ้าเป็นเดือนมีนากับเมษาเนี่ยมึน มึนเพราะว่าหนึ่งเราเอ้ยไม่เคยเจอแม่งจะเต้นกันทั้งวันขนาดนี้เหรอแล้วมันก็เลยทำให้เราเปลี่ยนนิสัยด้วยช่วงเวลาหนึ่งอยู่ในช่วงที่เรา มองชีวิตแบบสัจจนิยมมากเกินไปเราก็แม่งไม่ค่อยเข้าใจมึงจะเต้นอะไรกันนักหนาเนี่ยประเทศมันถึงไม่ เจริญเพราะมัวแต่เต้นแต่รำ ที่ไหนได้วันหนึ่งแม่งแบบเอ้ยแค่ได้ยินเสียงเพลงก็แบบออกไปแดนซ์ หน้าเวทีละคือแบบมันเปลี่ยนร่างไปเลยเพราะว่ามันอยู่ประเทศนี้แล้วมันชึ่งอยู่ตลอดเวลาแล้วเราก็รู้สึกอืมเพราะฉะนั้นมันไม่แปลกอะบางทีแบบเขากำลังยากไร้อะไรกันอยู่แต่บางทีเขาก็เอาความเต้นรำเนี่ยมากลบเกลื่อนแล้วช่วงโจชนำทำไมเนี่ยมันคือการกลบเกลื่อนอีกสิบเอ็ดเดือนที่เหลือของชีวิตที่มันยากลำบากมันเป็นอย่างนั้นน่ะ
เลยรู้สึกเสียดายที่ในวงการเพลงวงการดนตรีของเขมรมันกำลังไปได้ดีบนเวของมัน
คือถ้าคุณรักดนตรีอ่ะคุณก็ต้องจะต้องเห็นเองอ่ะว่ามันสนุกมันมีความสร้างสรรค์ คนที่แต่งเพลงตามแนวชายแดนไม่ว่าจะเป็นเสียมเรียบพระตะบองหรืออะไรพวกเนี้ยเป็นพวกที่แม่งเก่งมากแม้แต่เพลงที่ไปอยู่ในหนังบางเรื่องอ่ะมันมาจากส่วนผสมระหว่างอีสานใต้กับเพลงแนวตะเข็บชายแดนคือดิฉันเคยเก็บภาพภาพหนึ่งซึ่งมันมันบอกเลยว่ามันมีรำวงรำวงยุคหนึ่งที่เข้าไปจากไทยแล้วก็น่าจะเข้าไปจากชาวอีสาน เขาเรียกว่าดนตรีเล่แล้วก็มันมีเสน่ห์มันมีเส้นทางของการแสดงแบบนี้อยู่ในในสายเลือดอ่ะมันหายไปมันเหือดไป มันเหือดหายไปเพราะว่ามันมีระบบพรรคเดียว ที่แม่งกินรวบหมดเลยอ่ะ แล้วมันก็คือการกินรวบวัฒนธรรมของเขมรด้วยเราไม่ได้เดือดร้อน แต่ว่าเรารู้สึกว่าเออเส้นทางของประชาชนมันคงไม่ต่างจากประเทศไทยที่ตอนนี้เรากำลังมาเรียกร้องให้เกิด
สะเอย
แล้วมันจะปลดปล่อยอะไรอีกหลายอย่างคล้ายๆกับว่าลำธารเล็กๆที่มันเคยมีอยู่แล้วมันถูกทำให้เหือดแห้งทุกวันนี้ ในเขมรมันเหลือ แม่น้ำสายใหญ่อยู่สายเดียวและแม่น้ำสายเนี่ย
มันมีแต่นายทุนผูกขาดของระบอบบองทมกาแล็กซี่เท่านั้นที่ไปตักกินได้ แล้วกลับมาพบกันใหม่กับอภิญญาร้อยแปดแอนเนียนมานโอรันริกในชุดความคิดสะเอ้ย ชอบกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe ให้เนียงขยมพองแดสวัสดีกลับมาพบกันใหม่ค่ะ